สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาติดตามเจ้าพริกขี้หนูฮะ กับบ่อ3ไร่ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำงานนะ ไม่ได้วิ่งดินครับ แต่ เจ้าเล็กพริกขี้หนูนี่ ดึงดินครับ ปั้นคู เนื่องจากว่าเมื่อวานก่อนนี่โดนพายุหลงฤดูถล่มครับ นี่ บ่อสถานที่แบบนี้ ตกมานี่วิ่งไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในที่ลุ่มครับ อ่ะต้องค่อยๆโยกไปฮะ ทางก็ยังบอบอยู่เหมือนเดิมนะ ยังน่วมเหมือนเดิมครับ ต้องหาเหลี่ยมให้ถูกนี่ กะจังหวะให้ถูกนะ อึ๊บ นี่ผมว่าแล้ว อยู่ครับ เนี่ยแหละ ไปเหลี่ยมถูกก็ถูกครับ ชีวิตก็ดีฮะ ไปเหลี่ยมผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเลยฮะ นี่ ฝนถล่มเมื่อวานนะ วันก่อนครับ วันก่อนครับ ถล่มเหมือนกับบ่อหน้างานของบุญรอดแหละ แต่ที่นี่มันที่ลุ่มครับเนี่ย ที่โล่งที่พื้นนา อ่ะ มาแล้วครับ เจ้าเล็กพริกขี้หนูเราคูบูต้า กำลังจะเดินไปช่วยนะ เมื่อวานนี้ผมเห็นอยู่ เห็นไม่ได้วิ่งดินครับ แต่ ทำทางกันแต่งทางกัน นี่ อาศัยที่ว่าดินตรงไหนแห้งๆ ก็ขูดเอาไปทำทางครับ นี่อย่างตรงเนี้ย ตรงนี้จะแห้งหน่อยประมาณ 30-40 เซนได้อยู่ ลงไปกว่านี้ก็ไม่ได้นะ เปียก เอาไปทำทางไม่ได้ฮะ เดินไปแล้วฮะ รุ่น KX 080-3 ครับ คูบูต้า ขับโดยช่างเขียวเรา เลือกทางถูกก็ดีไปครับ เลือกทางผิดชีวิตก็เปลี่ยนแบบนี้นะฮะ <laughs> เนี่ยวิ่งอยู่ที่นี่นี่รถไม่แรงนี่อยู่ยากนะ อ่ะใช้วิธี เอาผานดันเลยฮะ นี่ เอาผานดันเลย ขนาดนี้นะยังตักไม่เยอะนะ ถ้าไปมากกว่านี้ สงสัยจะไปไม่รอดครับ ถ้าใส่มากกว่านี้ นี่อึ๊บ อึ๊บ เกือบครับ เกือบอีกแล้ว เกือบไปฮะ อ่ะช่างเขียวก็หาดินแห้งๆนี่แหละ เอามาใส่ฮะ ถ้าข้างล่างเป็นดินดานก็ดีไปฮะ แต่ว่าต้องล้วงลึกๆไม่คุ้มกันอีก ก็เลยต้องอาศัยนี่แหละถากหน้าดินนี่แหละประมาณสัก20 เซนเอามาใส่ฮะนี่ ฮะ ขนาดบุ้งกีกดลงไปยังกระเพื่อมเลยฮะ เหมือนมีน้ำอยู่ข้างล่างฮะดินกระเพื่อม ดูทางดิฮะ วันนั้นขุดอยู่ฝั่งนี้นะ แต่วันนี้เปลี่ยนมา ขุดอยู่เข้าไปข้างในหน่อย เอาตรงไหนล่ะ เดินมาเอาตรงนี้ใส่แล้วฮะ เดี๋ยวเรารอให้ ช่างเขียวเรา หรือหัวหน้าเดียวเราแต่งทางก่อนครับเนี่ยแหละ เอาดินแห้งๆโอ้แต่ผมก็ว่ามันยังหมาดอยู่นะ ยังชื้นๆอยู่เลยดินเนี่ย นี่กดลงไปนี่กระเพื่อมเลยฮะ ต้องย่ำด้วยเปล่า ย่ำครับ นี่ ขนาดเจ้าเล็กพริกขี้หนูนี่ยืนยังกระเพื่อมเลยฮะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไป รอดูครับว่าจะไปได้ไหม เดินมาตักแล้วครับ ดีนะเมื่อวานนี่ ไม่มาอีกรอบหนึ่งฝน ถ้ามาอีกรอบหนึ่งนี่ สงสัยจะหยุดอีกยาวเลย อ่ะนี่ย้ายเครื่องสูบมาแล้ว มาสู่ฝั่งนี้แหละ แหมช่างเดียวนี่ก็ฝีมือนะ ดูดิ แต่งบอ มีโค้งด้วยนะนี่ ไปตามรูปนา ไปตามรูปนาไม่ตรงนะ ปัดโค้งเอาฮะนี่โค้งเอา ดูชั้นดินนี่ก็รู้สึกว่าจะแห้งลงนะฮะ นี่เริ่มแห้งลง มาใหม่ๆนี่ ลงไปแค่30 เซนก็เจอดินเปียกแล้ว ดูอย่างนี้เหมือนว่าดินจะแห้งประมาณเมตรหนึ่งได้มั้ง ดูขอบชั้นผิวดินฮะ ประมาณเมตรหนึ่งน่าจะแห้งฮะ ขุดลึกกว่าเดิมนะ ทีแรกกำหนดไว้2 เมตร 50ไม่ใช่อะไรหรอก ขุดดักน้ำครับ เดี๋ยวถ้าน้ำมันออกมาเรื่อยๆมันจะล้นไปฮะ จะทำให้ ขุดได้ไม่ลึก นี่ก็เลยขุดดักน้ำไว้เลยตรงนี้ให้ลึกไปฮะ ดินฝั่งนี้นี่ต้องเอามาปั้นคูให้เขานะ กว้างเลยฮะ ประมาณ10 เมตรได้คูตรงนี้ฮะ โอ้โห เจ้าเล็กพริกขี้หนูเราทำคนคันเดียวเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสียเสม ล็อกกี้คันนี้จะไปทางไหนอ่ะเต็มแล้วครับ จะวนไปทางไหน จะไปทางเดิมหรือเปล่า กำลังหาเหลี่ยมครับกำลังหาเหลี่ยม ขับแรงก็ไม่ได้นะ เยแนบจะหักโอ้โอ้ อ่ะพ้นตรงนั้นไปแล้วฮะ นี่ฮะ มันก็ต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาครับ ถ้ามัวแต่เหยียบอย่างเดียวนี่ผมว่า มีสิทธิ์โอกาสแหนบหักนะ นี่ โอ้ผ่านครับผ่านแล้วนี่พอถึงตรงนั้นนะผ่านแล้วฮะ สบายแล้ว นี่มันมาน่วมมาหนืดอยู่ บริเวณที่ขุดนี่แหละอ้าว นึกว่าติดอีกแล้ว ผ่านไปฮะ เมื่อวานไม่ได้ทำงานเลยพี่ ไม่ได้วิ่ง มันเละ
นี่เข้าไม่ได้
อ๋อตรงนู้นเข้าไม่ได้เลย อ๋อก็เลยมาเอาฝั่งนี้ ผมก็ว่าเอ๊ะคุณทำไมคุณอยู่ตรงนู้นใกล้ๆอ๋อ ยังเกี่ยวว่าฝนมันตก เข้าไปไม่ได้เลยตรงนู้นนะ
อันนี้ก็ได้ไม่เยอะแล้วนี่
มันเละ ทำไมล่ะ
มันเละเลยอ่ะนั่นอ่ะ
เจอดินเละเลย
จะเอาเฉพาะบริเวณนี้ก่อน เดี๋ยวให้มันแห้งก่อน
ครับ ไม่น่าตกมาเลยเนี่ย กำลังแห้ง
เป็นตบเลยอ่ะ
นู่นพี่เดียวว่าเป็นตมเลยตรงนู้นฮะ เดี๋ยวถ้าไม่ตกมามันก็แห้งไปเรื่อยๆแหละ
ถ้ามันได้ตัดตัวเนี้ยไปสุดมันก็จะแห้ง แต่ฝั่งนี้มันแห้งเลย
เฮียมองงี้แห้งอะนะ เดี๋ยวว่าถ้าได้ ตัดตรงนี้นะเปิดตรงนี้ไปอีกสัก 10-20 เมตรนี่ ทีนี้แห้งเลยฮะน้ำไม่มีซึมเข้ามาเลยฮะ อ้าว คนขับคนใหม่ล่ะ หลานเท่าแก่ครับ หัดครับหัดเอาไว้ฮะ นี่เดี๋ยวมาดูหลานเท่าแก่ครับ ช่างเขียวนี่ครบ ดุบุหรี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูฝีมือ เด็กจดเที่ยวครับ คอยจดเที่ยวนะ จะมีสมุดคู่กายครับ เอาไว้ประจำตัว ใครเข้ามาเอาดินก็จดหมดแหละจดเป็นคันๆไปครับว่า คันนี้ทะเบียนเอาทะเบียนนี้เอากี่เที่ยววันนี้กี่นี่เท่าไหร่ฮะ นี่ก็ล็อกกี้เหมือนกันนะ195เสีย6 ล้อฮะ ไปทางนี้นะไปทางนี้นะช่างเขียวบอกชี้ไปทางนี้นะ ถ้าไปทางขวานี่ จบเลยนะ <laughs> จบเลยนะ ใช้ได้อยู่ฝีมือ ฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกไปเรื่อยๆนี่
ไปของเราเหนียวอ่ะ
ฝึกไปเรื่อยๆฮะ อย่าตักใกล้เข้าแท็กตัวเองมากเกินไปนะเห็นไหม ตรงนั้นเริ่มมีดินแตกแล้ว โอ้ยแต่ถ้าโอกาสที่จะพังสไลด์ก็มีน้อยฮะ มีน้อย อ่ะช่างเขียวบอกว่าเดี๋ยวผมลงมือเองดีกว่า ไม่ทันใจฮะไม่ทันใจ เดี๋ยวค่อยหาเวลาว่างๆอ่ะลงมาลงมา เดี๋ยวค่อยหาเวลาว่างๆฝึกเอา ฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่ง นี่ข้างล่างนี่เป็นดินดานนะฮะ ถ้าล้วงเอามาทำทางได้ก็ดีเหมือนกันนะ ดินข้างล่างฮะดินดานนะเจอดินดานแล้ว ลงไปประมาณ2 เมตรกว่าก็เห็นดินดานนะฮะ แห้งดีนะ ดินดานนะ แห้งดีฮะ แต่ต้องทด เจ้าเล็กพริกขี้หนูให้ต่ำลงกว่านี้นะถ้าจะเอาดินดานนะเพื่อจะล้วงเอาดินดานต้องทดตัวเองให้ต่ำกว่านี้ จะได้ล้วงเอาดินดานมาทำทางฮะ อ้าวเต็มแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เจ้าหกล้อฮะ โอ้โหวันนี้รถวิ่ง มากันปุ๊บพับปุ๊บพับเลย3 คัน 5 คันครับวันนี้วิ่งทั้งหมด5 คันอ้าวลบออกลบออก บังเหลี่ยมไม่ได้นะ บังเหลี่ยมนี่เดี๋ยว เออมองข้างหน้าดิมองอะไรข้างหลังอ่ะ ฮึบฮึบ โอ้ยมีการ ชี้ไม้ชี้มือแต่ก็ไปได้ครับ นี่ พอรู้ว่าจะหนืดนี่ก็เหยียบหน่อยฮะ แสดงว่าเซียนแล้วครับ เสียหกล้อนี่ครับจนเซียนเลยฮะ รู้จังหวะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ